เคลื่อนผ่านหน้าท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็กองเชียร์ทุกท่านทุกคนที่อยู่ณจุดนี้นะครับ ในเรื่องขยะมูลผู้เก็บกุญเราจะสอบถามก่อนว่ามีกุญแจกี่ดอกกี่พวงนะครับ เดี๋ยวจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับจากอบต.กระเบื้องครับ
ครับผม มาลำดับแรกนะครับ ผู้ถือป้ายนะครับ ผู้ถือป้ายองค์การบริหารส่วนนางสาวชวิสาจงรำ และนายกิตติพันธ์ใหม่เกิด ครับผม ผู้ถือพานพุ่มนะครับ นางสาวนฤดีแสนสุข และนายนวมินทร์ลิ้มเจริญ
ผู้ถือภาพพระบรมฉายาลักษณ์ นางสาวกุลธิดาดวนใหญ่ และนายธีรวัฒน์จันรุ่ง
ครับต่อไป ครับสำหรับคำขวัญตำบลกระเบื้องนะครับ ผู้ถือป้ายนะครับ นางสาวสโรชาเสมาเพชร นางสาวปวินานนามวงศ์นางสาวสวิตาไร่สงวน นางสาวปิยวดีเจริญสิริ นางสาวจีราพรชาญศรี นางสาวณัฐนันท์สุวรรณโนนะครับ โดยมีคำขวัญตำบลกระเบื้องก็คือกระเบื้อง เมืองเกษตรอินทรีย์มากมีปลาร้าหอมพรังพร้อมทรายมูลเป็นศูนย์กลางตลาดปลา เลิศล้ำค่าผ้าไหมงามระบือนามหลวงพ่อกั้งนะครับ ผู้บริหารนะครับนายวิจัยเยี่ยมรำนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องนะครับ
และปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้อง นางจารุณีทิพย์ประเสริฐ เป็นปลัดองค์การตำบลค่ะ
กับกำนะครับนายสุบรรณจิตกล้านะครับ
จำนวนหมู่บ้านครัวเรือนนะคะจำนวน 10 หมู่บ้าน จำนวนประชากร 1,745 ครัวเรือน
ครับและประชากรทั้งสิ้นนะครับ 6,071 คนนะครับ โดยแยกเป็นชาย 3,034 คน และหญิง 3,037 คนนะครับ
ผลิตภัณฑ์ประจำตำบล ปลาและผลิตภัณฑ์จากปลา นั่นคือบ้านน้องพิมานนะคะ ตรงสี่แยกไฟแดงนะคะ แล้วก็ผ้าไหม ผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมตีนแดง
เอาไม่ลำไม่แสดงใช่ไหมเนี่ย
ต่อ
ขบวนนางรำครับขบวนนางรำ
ขบวน
ไม่ใช่ใช่ไหม
นะครับ ขบวนนางรำรำไหมครับ
ตอนนี้เดินผ่านก่อนนะคะ
ขบวนนางรำนะครับ นางสาวผู้ถือป้ายขบวนนางรำนางสาวสรินดาศรีทา
มันเป็นสีสันเป็นสีสัน
ตอนนี้ขอตั้งหลักก่อน
เขาหลอกกรรมการ
ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนนางรำด้วยครับ พิธีกรก็ตกใจครับว่า
กลัวไม่ได้ดูนะคะ
ตกใจเบิดวัตยังเกิดไปเสกรรมการเสียคะแนนตั้งแต่เนี่ย
ลูกหลานตำบลกระเบื้อง พร้อมที่ทำการแสดงแล้วค่ะ
อันนี้หลอกกรรมการ
ครับ การแต่งกายนางรำและดนตรีประก นะครับแต่งกายด้วยผ้าไทยแบบอีสาน ประกอบดนตรีและกลองยาวนะครับผม มาแล้วนะครับเดินกลับมาคืนนะครับ ตอนแรกตกใจ
แต่ไม่น่าจะเดินถึงหน้าโรงพยาบาลนะคะ เพราะมาไกลแล้ว
นึกว่าพระแม่ลักษมี
ครับสำหรับดนตรีกลองยาวของ องค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องนะครับ ก็จะเริ่มจากช้านะครับ ไปเร็วนะครับ แล้วก็ปิดท้าย นะครับ สังเกตท่าทางนางรำของเราและ บุรุษชายผู้รำของเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนนะครับ คาดว่า สู้กับความร้อนมานานก็ร้อนต่อก็ยังยิ้มสู้นะครับ
น้อมประนดกราบกรานใต้บาทพระองค์จอมไทย พระบุญญาปกเกล้าเราไว้สำราญนานได้ด้วยบารมี พระกนิษฐา เอกองค์พระผู้สุขี งดงามนักหนา ไพศาลฟ้าพระ
สำหรับท่ารำจะเป็นท่าเทพนมแล้วก็ เป็นลักษณะของวงพิณนะครับ เชื่อผมพ่อผมชื่อนาฏศิลป์ อันนี้ท่าซอสร้อย
ขอบขมา จากพระกาทูลใจ เอาพรชัยทูลถวายพระเทพ ในการนี้มังคันสีดี ผู้หญิงชายถวยนิกรเลียนลายเดไทยเฮาเอ่ ยเอไทยเฮาเอ๋ย ดวงมาลาบุญตั้งมาย่อนอ ถูกเทียนทอมีเครื่องหอมดมด้วย ด้วยไทยกาตั้งศรัทธาหุ้มห่อ กราบยินยอมใจประชาด้วยราชเอไทยเฮาเอ๋ยเอไทยเฮาเอ๋ยเชิญเทพ
สำหรับในส่วนของผู้แสดงนะครับจำนวนก็ประมาณ 40 คน
ด้วย
ตามเกณฑ์ที่ได้ตั้งไว้นะครับ
น้องคอ ข่าวเสินมานาคาเพียงทอง มาเวียนหอมหัวเจ้าธรณิแก้ว ดวงเลิศแล้วองค์พระสัพพัญญูไทย ให้มาสู่อยู่ในการข้าวนี้มาส่งพระพรพระเทพเฮาเด้อ
ในช่วงนี้นะครับ 33 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับในส่วนของอุณหภูมิ ก็สำหรับนักประชาอวดนะครับของนักแสดงแล้วก็ทั้งขบวนทุกขบวนนะครับในช่วงนี้ อย่าจะมาแววแวบ สมกับกรรมการ ใน ในช่วงนี้
มีการเล่นขบวน ปัญหา
แต่ว่าปลาไหลก็ด้วยนะครับถือว่าเป็นภาพ
ที่เห็นน่าจะเป็นข้อมูนะคะ
ใช่
อันนี้อะไรครับเนี่ย ปลาไหลอ๋อไม่ใช่งูกินหางปลาไหลด้วยครับเมื่อกี้
จะเป็น
มีแปลกระทงเป็นปลาไหลด้วยนะครับ
จะเป็นในจังหวะกินนารีเล่นน้ำนะครับในช่วงนี้
จบแล้วใช่ไหมครับนี่ ยังนะครับยังมีต่อ
ไม่กล้าเชิญชวนให้ปรบมือเพราะว่ากรรมการก็ไม่รู้ว่าจบหรือยัง
โฆษก มีความหลากหลายจนพิธีกรก็งงนะครับ
ตำบลกระเบื้องเป็นศูนย์รวมของปลาทุกชนิดนะคะ เครื่องที่สำคัญคือปลาไหลของอำเภอเรานะคะ นอกจากปลาไหลก็มีปลาตะเพียนและปลา
อันนี้จบแล้วไปแล้วไปเรื่อยๆแล้ว ที่เป็นพิธีกรรมบุญคูณน้ำพิธีวิถีของทางอีสานนะครับ ที่จะมีขึ้นหลังฤดูฝนเกี่ยวนะครับก็จะมีนาคนะครับเป็นพาหนะขับขี่และเทียนไว้ถวายสังข้าวนะครับตอนนี้ก็ยังมีซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของชนชาติไทยมาแต่อดีตนะครับ
เทพีนะคะนางสาวสรัญญานันท์จันเหลืองแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมไทยอีสาน
วิถีชีวิตนะครับซึ่ง เป็นประดับตกแต่งด้วยควายเทียมเกวียนแล้วก็หุ่นปลาไหล นะครับอุปกรณ์ทางการเกษตรและพืชผักสุขที่มีในตำบลกระเบื้องนะครับ สำหรับขบวนรณรงค์นะครับประเพณี
ขบวนยาวมากท่านผู้ชมอยู่นู่นเลย
นี่คือยังเป็นขบวนสงกรานต์อยู่นะครับ ประเพณีสงกรานต์ของ ขบวนรณรงค์ประเพณีไทยนะครับประเพณีสงกรานต์ นอกจากนั้นก็ยังมี ขบวนแห่เทียนพรรษา นะครับหมู่ที่ 4 บ้านหัวนาคำใต้นะครับตำบลกระเบื้องนะครับ แห่เทียนพรรษานะครับ
ตามด้วยประกวดเทียนพรรษาที่งดงามนะคะ
เทียนพรรษาแล้วก็ตามด้วยนางเทียนสองคนนะครับ สวัสดีหน่อยนางเทียนสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมด้วยสวัสดี FC ด้วยนางเทียน
แล้วก็ตามด้วยประเพณีลอยกระทงบ้านแสงอิน
ตามด้วย บ้านแสงอินนะครับประเพณีลอยกระทงจากบ้านแสงอินนะครับ นางกระทงนะครับ
นางนพมาศ
เดี๋ยว นางนพมาศ นางกระทง ผมหาชื่อไม่เจอ
ทดสอบคนฟังนะคะ
ก็นางกระทงนี่แหละ
เมื่อสักครู่พิธีกรทดสอบคนฟัง
นางนพมาศนะครับ ผมหาชื่ออยู่พอดี
ว่าหลับหรือเปล่า ต
ไม่มีข้อมูลนะครับว่าน้องชื่ออะไรนะครับ
ามด้วยขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดยาบ้าฆ่าได้ทุกชีวิตไม่เป็นมิตรกับใคร
นะครับตามด้วยขบวน ต่อต้านยาเสพติดนะครับ ตำบลกระเบื้องคิดดีทำดีต่อต้านยาเสพติดนะครับ ขบวนแฟนซีนะครับ ติดตามมาด้วยขบวนแฟนซีรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเช่นกันจากโรงเรียนบ้าน
แฟนซี
กระเบื้องใหญ่นะครับโดยผอ.มนูญศักดิ์คมขำนะครับ ขอเสียงโอ้ยผอ.มันจะไปใส่ย่างเองปะโถ
แล้วก็ดูแลด้วยครูน็อกนะคะ
ผอ.
วันนี้ท่านผ
มาเองใช่ไหม
เดิน
อ.
วันนี้
ข้างหน้านี่หนุ่มหล่อถือไม้กระทาเลี้ยงช้างนี่
ทุ่ม ท่านทุ่มทุนสร้างนะคะ
ท่าน ผอ. มนูญศักดิ์คมขำนะครับมาเดินเองนะครับให้เกียรติมาเดินเองโอ้สุดยอดมากนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ว่า ผมว่า ผมนึกว่าพระเอกหมอลำ
ครับ
เดี๋ยวเดินเสร็จท่านจะลำไม่ฟังนะคะความสามารถท่านอีกอย่างหนึ่งคือหมอลำนะคะเสียงไพเราะมาก
นะฮะ พร้อมด้วยทีมงานคุณครูนะครับโรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่นะครับ ทีมงานแฟนซีนะครับ
จบไปแล้วนะคะ
ตามปิดท้ายด้วยรถ ส่งน้ำนะครับ <laughs> ของอบต.กระเบื้องนะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคะแนนเนาะ รถส่งน้ำ
<laughs> ครับผมมีทุกขบวนครับท่าน
ต่อไปเป็นอบตไผ่ขลา